การปีนขึ้นไปตัดกิ่งไม้เป็นเรื่องที่อันตรายครับ ถ้าเราไม่ชำนาญก็อาจจะตกจากต้นไม้ได้ ผมจึงตัดกิ่งไม้ด้วยเลื่อยแบบนี้ ถ้าเป็นกิ่งไม้ขนาดใหญ่แบบนี้ส่วนใหญ่แล้วผมจะตัดไม่สำเร็จครับ หมดแรงก่อน เดี๋ยวนี้มีเลื่อยโซ่ไร้สายที่ออกแบบมาสำหรับงานแบบนี้โดยเฉพาะ ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันใช้งานง่ายและมีประสิทธิภาพอย่างไร ผมสามารถตัดกิ่งไม้กิ่งนี้ได้ภายในเวลาไม่ถึง 5 วินาที นี่คือเลื่อยโซ่ไร้สายของ Bosch รุ่น GKE 18V-25 TP ความยาวบาโซ่ 25 เซนติเมตร การประกอบโซ่จะต้องดูทิศทางการเคลื่อนที่และลักษณะของคมเลื่อยด้วยนะครับ ต้องประกอบตามลักษณะในรูป ถ้าประกอบสลับกันจะเลื่อยไม่กิน ขันฝาครอบยังไม่ต้องแน่น เพราะว่าเราจะต้องปรับความตึงของโซ่ก่อน ความตึงของโซ่ที่เหมาะสมคือเมื่อเราดึงโซ่ออกจากบาร์จะต้องสามารถดึงได้อยู่ในช่วงระยะ 3-4 มิลลิเมตร จากนั้นทำการล็อกฝาครอบให้แน่น ด้ามต่อออกแบบให้ถอดประกอบได้ง่าย เมื่อใช้เสร็จจะสามารถถอดได้เพื่อประหยัดเนื้อที่ในการจัดเก็บ ก่อนใช้งานจะต้องเติมน้ำมันหล่อลื่นโซ่ สามารถใช้น้ำมันหล่อลื่นเครื่องจักรทั่วไปได้ครับ ใช้แบตเตอรี่ 18 โวลต์ สามารถใช้ได้ตั้งแต่รุ่นที่มีความจุ 5.5 AH 8 AH 12 AH ระบบ safety ของเลื่อยรุ่นนี้ อยู่ๆแล้วเราบีบอย่างเงี้ยบีบไม่ได้นะครับ ต้องกดด้านหน้าก่อนไปอย่างนี้ แล้วจึงจะบีบได้ ส่วนตัวนี้ถ้าเรากำแบบนี้เราสามารถที่จะหยุดได้และบีบได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราปล่อยมือสวิตช์ฝั่งนี้มันจะถอยกลับแล้วเราก็จะบีบไม่ได้นะครับ ซึ่งจะป้องกันการเกิดอุบัติเหตุโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเปิดสวิตช์ได้นะครับ แล้วก็สวิตช์เนี่ยสามารถเพิ่มความเร็วลดความเร็วโดยระยะที่เราบีบได้นะครับ อันนี้คือหมุนช้า นี่คือหมุนเร็ว ด้ามสามารถปรับยืดหดได้ ตัดกิ่งไม้ตั้งแต่ความสูง 2.4 ถึง 2.9 เมตร ความเร็วโซ่ 7.7 เมตรต่อวินาที ผมสามารถตัดกิ่งไม้ขนาดใหญ่แบบนี้ได้โดยไม่ต้องออกแรงกดแต่อย่างใด ปล่อยให้น้ำหนักของมอเตอร์ที่ติดตั้งอยู่ส่วนปลายทำหน้าที่กดเลื่อยให้กินท่อนไม้ด้วยน้ำหนักของตัวมันเอง นอกจากการใช้ตัดกิ่งไม้สูงๆได้แล้ว ผมยังสามารถใช้เลื่อยนี้เข้าไปตัดก้านใบโคนต้นอินทผลัมได้ด้วย ท่านที่ปลูกต้นอินทผลัมคงทราบดีว่าหนามที่ก้านใบส่วนใกล้ลำต้นนั่นแหละครับ มันมีความแหลมคมมาก หลังจากที่ผมโดนหนามตำแขน ผมจึงไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ด้วยเครื่องมือนี้ทำให้ผมจัดการมันได้อย่างราบคาบ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วเราสามารถถอดแยกเลื่อยออกเป็น2ท่อนได้ทำให้ประหยัดเนื้อที่ในการจัดเก็บ ส่วนรุ่นนี้ออกแบบมาสำหรับงานตัดไม้ในระดับที่มือเอื้อมถึง นี่คือเลื่อยโซ่ของ Bosch รุ่น GKE 18V-20 บาโซ่มีความยาว 20 เซนติเมตร การปรับแต่งก่อนเริ่มต้นใช้งาน เราปรับความตึงของโซ่ ระยะความห่างของโซ่กับบาร์จะต้องอยู่ในช่วงระยะ 3-4 มิลลิเมตรนะครับ จะไม่ตึงแล้วก็ไม่หย่อนเกินไป เราคลายตรงนี้แล้วก็หมุนที่เป็นสีแดงนะครับ เนี่ยหมุน ไปด้านหน้ามันจะค่อยๆตึง ถ้าหมุนถอยหลัง จะหย่อน ประมาณนี้อีกนิดนึง จากนั้นก็ล็อก ด้านนี้ จะเป็นฝาเปิดสำหรับหยอดน้ำมัน เติมน้ำมันหล่อลื่นโซ่ ใช้น้ำมันหล่อลื่นของเครื่องยนต์ได้ครับ ใช้แบตเตอรี่ 18 โวลต์ สามารถใช้ได้ตั้งแต่รุ่นที่มีความจุ 4AH ถึง 12AH ความเร็วโซ่ 7.2 เมตรต่อวินาที หรือเวลาเกิดการสะบัดแล้วเลื่อย อาจจะมาทำอันตรายกับผู้ใช้จึงมาพร้อมกับระบบ kickback ดูนะครับ แค่สะบัดนิดเดียวจะหยุดเองในขณะที่ผมยังบีบสวิตช์อยู่นะครับ อีกที จากนี้ไปการดูแลตัดแต่งต้นไม้ที่บ้านผมจะกลายเป็นเรื่องง่าย แต่อย่างไรก็ตามเครื่องมือที่เป็นประเภทเลื่อยแบบนี้มีอันตรายนะครับ แนะนำให้ศึกษาคู่มือความปลอดภัยที่มีมาให้ในกล่องสินค้าอย่างละเอียดก่อนใช้งาน เลื่อยโซ่ไร้สายทั้งสองรุ่นนี้สามารถซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายสินค้าของ Bosch ทั่วประเทศ และทางออนไลน์ก็มีจำหน่ายด้วยเช่นกัน สวัสดีครับ